ตั้มนะคะ
ครับ
ได้ฮู้จักกันตั้งแต่พุละตั้งแต่ หนูเนี่ยบ่ทันเนี่ยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลยด้วยซ้ำนะคะฮู้จักตั้งแต่น้องออกไปร้องไปล่ำพุละตั้งแต่อันเป็นเด็กน้อยร้องเพลง
ครับ
จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
จังใดก็คือเก่าเป็นคน นิสัยดีอบอ้อมอารีนะคะ ยิ่งเห็นทุกมือเนี่ยได้เป็นครูเพลงแต่งเพลงให้อุ๋งอิ๋งแน่แต่งเพลงให้คนแบบดังๆ คือจังเว้าได้เนาะคือจังแพ้วพ้าวคือจัง
สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับพบพ้อกันนะครับในช่องครูตั้ม นครินทร์อีกคือเก่านะครับเนาะวันนี้มากับลุงตายเราเสือโกกนะครับผู้จัดการนะครับเนาะพลขับ มื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับไปหาเอื้อยฮัก เอื้อยฮักแล้วก็อ้ายฮักนะครับเนาะมีความฮักแพงกันนะครับบ่แม่นเอื้อยแท้ๆบ่แม่นพี่ชายแท้ๆแต่ว่าก็ฮักกันคือเอื้อยคืออ้ายนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับที่ชื่อดังนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สิพาพี่น้องนะครับมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น นะครับเนาะเรื่องราวความเป็นไปเป็นมานะครับหรือว่าเกี่ยวกับ ความปลื้มปิติความปลื้มใจนะครับที่ เพิ่นเห็นน้องชายเพิ่นอยู่ในจุดนี้สิได้มาถามข่าวถามข่าวเอื้อยนะครับเนาะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวบุญประเสริฐนะครับเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันพี่น้องครับ ด้านหลังก็สิเป็นฟาร์มงัวครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศครับ ครับตอนนี้ก็สิเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง ตั้งอยู่ที่บ้าน หนองยางครับอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับทางไป อันนี้ อำเภออุทุมพรนะครับเนี่ยซึ่งตอนนี้ลูกค้ากำลังเขาลังๆเขามาเลยครับพี่น้องถือว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังแห่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับหรือว่าทางโซนอุทุมพรเนาะพี่น้องเนาะวันนี้มา ทางด้านหน้าร้านก็สิประมาณเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบุญประเสริฐนะครับร้านไอ้ไส้นะครับเข้าไปส้มกันนะครับด้านในนะครับเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นะครับตอนนี้ลูกค้ากำลังลังเขาครับ ครับคือบรรยากาศภายในนะครับ สวัสดีครับไอ้ไส้ครับสวัสดีครับ โอ้นี่คือ
สวัสดีครับพี่น้อง
นะครับ เฒ่าแก่ใหญ่นะครับหรือว่าไอ้ฮักนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบุญประเสริฐนะครับนี่กะเป็นเอื้อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้มันนี้กำลังอันนี้อยู่ในช่วงเวลากินพอดีเนาะ เดี๋ยว สะดวกบ่เนาะสะดวกในการสัมภาษณ์บ่
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม
ครับผม ครับตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศภายในนะครับตอนนี้ลูกค้ากำลังลังเข่านะครับเนาะ อีกสักครู่หนึงจะได้นะครับ สัมผัสนะครับทั้งเอื้อยเพิ่นนะครับแล้วก็ทั้งอ้าย นะครับ เดี๋ยว พบกันนะครับ สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้นะครับ กะ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบุญประเสริฐนะครับได้พบพ้อนะครับกับเจ้าของร้านนะครับเนาะนี่ก็คือเอื้อยฮักนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเอื้อยชื่อหยังก่อน
สวัสดีค่ะ ซื้อแทดค่ะ เอาง่ายๆ ซื้อแทดจ้ะ
ชื่อแท็ดนะครับ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ก็ได้มานะครับ ถือว่าเป็นการโปรโมทร้านให้เอื้อยนำนะครับเนาะแล้วก็สิมาถามความรู้สึกนะครับความเป็นไปเป็นมานะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ บุญประเสริฐนะครับไฮไลท์ของร้านนี่คือเอื้อยมีหยังแหน่ในร้าน
จ้ะ แน่นอนนะคะ มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบุญประเสริฐนะจ๊ะ จะได้เห็น แล้วก็ได้ชิมก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติดีมากนะคะก๋วยเตี๋ยวอันดับแรกเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านเนี่ยรสชาติจะอร่อย
ครับ ครับ ครับความใส่ใจในทุกรายละเอียด
รายละเอียดทุกอย่างรวมถึงการบริการนี่คือทางร้านเฮาจะเน้นการบริการเป็นหลักทุกคนมาประทับใจทุกคนค่ะ
อืม ครับ ครับ แล้วก็
สะอาดนะคะ
สะอาดเห็นเฉพาะผักนี่เราก็ต้อง
แมนค่ะสดสะอาดใหม่ทุกวันนะคะของเฮาจะซื้อทุกมื้อค่ะ
ใหม่ทุกวัน ครับ ตอนนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของเอื้อยนี่ตั้งอยู่ไสครับ
ตอนนี้นะคะ เส้น226นะคะศรีสะเกษอุทุมพรนะคะจะอยู่ขาออกเมืองค่ะเลยจากปั๊มปตท.บ้านเหล่ามาอยู่ประมาณ2 กิโลนะคะโดยประมาณจะอยู่ซ้ายมือค่ะก่อนทางเขาบ้านหนองยางนะคะ
อ๋อ ครับ
หาบ่ยากค่ะหรือเขา Google Map พิมพ์เขามาก็จะเจอเลย
ครับนี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับที่ผมก็คิดว่า ที่ซิมแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นรสชาติเด็ดนะครับเป็นรสชาติดีบ่คอยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นร้านหนึ่งนะครับในจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่คนหลายนะครับคนมากินหลายแห้งพี่น้องนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบุญประเสริฐนะครับตอนนี้คือคนกำลังทยอยเข้ามานะครับตอนนี้รถลากก็กำลัง
ค่ะ
เริ่มจอดกันหลายแล้วในช่วงเที่ยงๆนี่คือเอาบ่อยู่เลยแม่นบ่คนหลายแห้ง
ค่ะก็ช่วงเที่ยงก็จะ ลูกค้าก็จะค่อยแน่นร้านแน่นะคะแต่ว่าทางร้านก็จะบริการเร็วค่ะ
ครับ
ทำเร็วบริการเร็วนะคะ
คือบ่ต่ำกว่า2หม้อแต่ละมื้อ
แม่นค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
นี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นร้าน
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ครับตอนนี้คือคนกำลัง ทยอยมานะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ นะครับของเอื้อยของอ้ายนะครับเอื้อยฮักอ้ายฮักนะครับเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับทางเส้นศรีสะเกษอุทุมพรนะครับหรือว่าหลักกิโลที่7นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ก็เชิญแวะชิมนะครับแวะกินนะครับ
อาจารย์ครับที่จอดรถมันกว้างขวางแห้งเลย
ฝากท้องไว้ได้พี่น้องนะครับที่
ค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบุญประเสริฐนะครับเนาะ
ค่ะ
เราสิถามอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องเล่านะครับของน้องเองนะครับเอื้อยกะนาสิฮู้ทั้งเรื่องโซเชียลเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับเอื้อยมีความรู้สึกจังใดนะครับที่เห็นน้องมาถึงจุดนี้
สิให้บ่นอนนี่เนาะ อาจจะสำหรับตั้มนะคะ
ครับ
ได้ฮู้จักกันตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่ หนูเนี่ยบ่ทันเนี่ยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลยด้วยซ้ำนะคะฮู้จักตั้งแต่น้องออกไปร้องไปลำพุ่นละตั้งแต่อันเป็นเด็กน้อยร้องเพลง
ครับ
จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
จังใดก็คือเก่าเป็นคน นิสัยดีอบอ้อมอารีนะคะ ยิ่งเห็นทุกมื้อเนี่ยได้เป็นครูเพลงแต่งเพลงให้อุ๋งอิ๋งแน่แต่งเพลงให้คนแบบดังๆ คือจังเว้าได้เนาะคือจังแพ้วพราวคือจังแพ้วพราวเสียงทองจังซี่นะ
ครับ
อีกหลายๆคน
วิเชียรเฉลิมไมค์พัชรี
วิเชียรชัยเลิศแมนค่ะ ที่ร้านนี่ก็เปิดฟังทุกมื้อได้เพลงที่น้องแต่ง
วิเชียรเฉลิมไมค์พัชรี
แมนไม่แมนแมนแมนไม่พัชรี
อ๋อ
ก็มีความแบบว่า ดีใจที่น้องมาถึงจุดนี้นะคะแต่คนหูจักกะหลายเป็นฮอดครูบาอาจารย์จังซี่นะก็ยังบ่ทันทิ้ง
ครับ
อันเนาะบ่ทันทิ้งเอื้อยบ่ทันทิ้งอ้ายบ่ทิ้งพ่อทิ้งแม่นะคะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นคนที่ดี นะคะไผอยู่ไกลก็มีความสุขบ่เคยเอาเปรียบไผ ค่ะเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้น เป็นที่แบบว่า
นี่เว้าคือบ่แม่นอวยน้องแน่เนาะ
บ่
ครับ
เป็นแบบนั้น เป็นจังไดก็เป็นแบบนั้นกามจังไดก็คือกามเลยเนาะ
ครับกาม
แม่ เนี่ยวันหยุดกันกะ
หรือเขาเอิ้นผู้ลางคนเขาก็สิว่ากามชื่อเล่นชื่อเล่นแบบ
กามแมนคือกาม
แต่ว่าในชื่อในวงการนี่ชื่อตั้ม
ตามแมนจ้ะ
ตั้มนครินทร์ครับ
ยามเวลาวันหยุดจังซี่เด้กลับไปหาปูหาปลานำกันเด้
ครับ
เป็นฮอดครูบาอาจารย์เป็นฮอดคนดังเลยเด้แต่ว่าก็ไปหาปลาไปแท่งเอียงไปอิหยังว่านแห ไปอ่านข้องกระปอม
ครับ
ไปนำกันจังซี่ที่พี่น้อง
บ่ตัวนี้บ่ติดลิขสิทธิ์เด้เนาะ
<laughs>
<laughs> บ่ตัวนั้นคือเอามาปล่อยแม่นบ่เอามาปล่อย
ค่ะเอามาปล่อยกองกระป๋อมเอามาปล่อยค่ะ
อ่า โอเค
ค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ
นี่คือทางร้านเอื้อยนี่ โดยเฉพาะพวกเครื่องปรุงเครื่องหยังนี่คือเฮ็ดเองกับมือแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืม
เฮ็ดเองเกือบ10-80%เลยที่บ่ได้เฮ็ดเองก็คือลูกชิ้นกับเส้น
แต่ เป็นสูตรเฉพาะแม่นบ่ครับสูตรเฉพาะ
แม่นค่ะแกะเองเฮ็ดเองค่ะ
อ๋อ
ทั้งสูตรบุญประเสริฐนี่บ่ได้อันนั้นเด้
ครับ
บ่ได้ซื้ออันแฟรนไชส์เขาเจ้ามาเด้ อ้าย ไอเอกนั่นละเจ้าของร้านนี่ละ
ครับ
อ้ายแฟนหนูเนี่ย
อ่า
แกะสูตรเองนะแกะสูตรเอง
ครับ
คือ
แต่ว่า ได้ข่าวว่าสิมีแผนเปิดหม้องใหม่บ่หรือจั่งใดครับนี่
ก็คิดอยู่แต่ว่าเฮาก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปแม่นค่ะเฮาก็ต้องเบิ่งสภาพเศรษฐกิจนำแน่
ครับ ตามกำลังตามกำลังเจ้าของ อ๋อ
มันเฮ็ดอีหยังที่เร่งด่วนแฮงก็บ่ได้
เพราะว่าคนเรามีมือบ่หลายเนาะ
แม่นค่ะ
บ่แม่นทศกัณฐ์เดะ
แล้วก็เฮาก็ต้องเบิ่งว่าพนักงานร้านเฮานี่ เก่งบ่
ครับ
สามารถบริหารให้เฮาได้บ่ในช่วงที่เฮาสิไปเปิดร้านมันหลายอย่าง
ครับผม
ในการบริหารร้านอันนี้ก็เอาไว้อีกเป็น
ครับ
แผนหน้าละกัน
อืม
จ้ะสำหรับเปิดร้าน
คือตอนนี้สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศภายในเดี๋ยวให้แม่พาชมบรรยากาศภายในนะครับของร้านนะครับเนาะนี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบุญประเสริฐนะครับ
ไปค่ะ มา ต้นไม้กะเนี่ยมึงก็จังฮ้อนเลยพี่น้องแต่ว่าหนูก็ปลูกต้นไม้
ครับ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับทางด้านภายในนี่บรรยากาศสิร่มรื่นแน่พี่น้องครับ
แม่นค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง
เนี่ย ครับ
อ่ายก่อนพามาหาอ่ายก่อน แล้วบ่ได้ตาบอดเลยพี่น้องแต่ว่าเรามักใส่แว่นดำ ไอเอ
นี่ครับคือ นะครับเจ้าของร้านนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
นี่คือ นะครับเสี่ยเอกนะครับหรือว่าไอเอกนะครับเนาะนะครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบุญประเสริฐนะครับ
บริการอิงออนผู้จัดการร้านนะคะเก่งมาก
ครับตัวนี้คือ นี่ครับ
โอ้ดีใจผู้ตามมาหา
อันนี้ก็ ให้ดูได้
ตัวนี้คือ ครับ
อันนี้ให้เบิ่งได้
ตัวนี้คือบรรยากาศนะครับภายใน
เห็นปะ อันนี้คือหม้อน้ำซุป
นะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้คือ
วุ้นเส้นลงนี่จ้ะ
ตัวนี้น้ำซุปนี่เป็นตาแซ่บแห้งครับพี่น้อง
ค่ะ
เข้มข้น นะครับสูตรเด็ด นะครับบ่บอกใคร
อุ้ย ค่ะ
นะครับเนาะ
มีหมูมีเนื้อนะคะ
มีหมูมีเนื้อ
มีหมูมีเนื้อ
นะครับสำหรับพี่น้องนะครับผ่านไปผ่านมานะครับเนาะ ทางเส้น ศรีสะเกษอุทุมพรนะครับหลักกิโลที่ 7ขาออกครับขาออก
ใช่ค่ะขาออกนะคะขาออก
นี่ก็คือบรรยากาศภายในครับ
แมนค่ะ
ตอนนี้คือลูกค้ากำลังเริ่ม เข้ามานะครับ
ค่ะ เก๊กะเพิ่นกำลังทำงานอยู่นะคะแล้วก็ข้างล่างก็จะมีกากหมูนะคะ
มีกากหมูพร้อม
แมนค่ะกากหมูอันนี้ก็จะเฮ็ดเองนะคะ อันนี้แท้เฮ็ดเองทุกมื้อนะคะ
อืม ครับ
ทำวันต่อวันวันละ10 กิโล
อันนี้คือ อย่างครับนี่กระปุกนี่คืออย่างนอกเลย
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำพริกแคบหมูนะคะ
น้ำพริกแคบหมูตัวนี้
น้ำพริกแคบหมูจะนี้จะปรุงรสมาแล้ว
คือทำเองหรือ
อันนี้รับมา
อันนี้เรามา
<laughs> รับมาจำไม่ไหวนะคะ
แต่ว่าคือเอามา
อันนี้คือทำเอง
เขาเรียกว่าใส่ใจลูกค้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ทำเองนะคะวันต่อวันขาดไม่ได้เลยคือกากหมูเจียวนะคะ
ครับ ตัวนี้ถ้วยถ้วยนี่เป็นไฮไลท์ของร้านที่กันไหมครับตัวนี้
ก็ประมาณนี้แหละค่ะได้
ก็ เขาเรียกว่า
ไอเดียมา
อ๋อเพราะว่ามันเป็นลักษณะของ
เรือ
ร้านของเรือเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับสวยงามทีเดียวครับ
แม่น
อ่า
จะเข้ากับเดี๋ยวนี้ยังก็จะเป็น
นี่ครับ
แก้วน้ำ
ครับตัวนี้คือ ไฮไลท์ของร้านด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนี้
นี่เราใช้ขันน้ำนะคะ
อืม
ขันน้ำให้ลูกค้ากินน้ำนะคะ
ครับแต่ว่า
ย้อนยุค
ตัวนี้ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่มันดูเก๋อีกแบบหนึ่งนะครับเป็น
ค่ะ แม่นค่ะ
เก๋ไกลอีกแบบหนึ่งเนาะ
เพราะว่าเห็นลูกค้าเวลาเอาใส่แก้วซ้ำนี่ลูกค้ากินน้ำบ่ค่อยอิ่ม
อ๋อ
แล้วก็จะบ่เย็นเขาก็เลยเก็บมาใส่ใจรายละเอียดว่าน่าจะใส่ตัวนี้แล้วใส่น้ำแข็งได้หลายแล้วก็ได้กินน้ำได้หลายน้ำ
ครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นความคิดนะครับเป็นมิติใหม่นะครับของร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
นะครับเนาะจังไดก็ฝากพี่น้องไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับสำหรับ พี่น้องคันผ่านไปผ่านมาเนาะแถวนี้นะครับตอนนี้ก็ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับคือว่ามาเริ่มมาหลายขึ้นนะครับก็ ขึ้นชื่อนะครับในจังหวัดศรีสะเกษก็ฝากพี่น้องนะครับไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับนะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ